สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องคลิปนี้เราจะพามา
เราจะพามาอัปเดตบ้านสวนนิลุยว่ากำลังจะมีโครงการอะไรขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ
มีโครงการอีกแล้วคุณยุ้ยเฮามีลงโครงการอีกแล้วพี่น้อง อ่าสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มอ่าประมาณนั้นหรือเปล่า
บ่แล้วจักเทื่อดอกพี่น้องเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านนี่บ่แล้วจักเทื่อเขาเจ้าว่าแม่นความเขาเจ้าอีหลีเฮ็ดเฮียนแล้วบ่เป็น
ครับผม โอเคแล้วไปดูกันนะว่าโครงสร้าง
นั่นค่ะ
ไปดูกันว่า กำลังเริ่มทำอะไรกันตอนนี้นะ
จะสร้างอีหยังเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกัน
อ่า โอเคไปเลยครับ
ไปค่ะไปกันเลยค่ะ หมอนี้ก็สร้างของมาแล้วนะคะหลังจากที่มื้อนั้นสร้างได้มาคุยกันแล้ว หมอนี้เขาจะสร้างเป็นนี่ลุยจะสร้างเป็นออฟฟิศนะคะออฟฟิศไว้ค่ะรับออเดอร์
เอาตรงมุมนี้ได้ใช่ไหม
นี่มองเนี่ยค่ะตรงนี้แหละค่ะ
โอเค
เฮ็ดเป็นนี่แหละ ห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีมุกข้างหน้าออกมาหรือจังใดนี่ละเนี่ยเขาจะพาว่าอัปเดตอีกที่นึงว่าจะเฮ็ดเป็นรูปร่างแนวใดแต่ว่าจะมีแผนไว้คือจะเฮ็ดเป็นออฟฟิศแล้วก็แพ็กแจวแพ็กแจวรับออเดอร์ประมาณนี้นะคะ
โอเค
ไปดูด้านหลังกันต่อเลยจ้ะ
อ๋อสร้างด้านหลังก็สร้างด้วยใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวไปดูกันรถกำลังเฮ็ดแบบรถกำลังตกดินพบพบพบ
อ๋อ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับสั่งสั่งเสามาแล้วสั่ง
เดินสั่งของมาแล้วสั่งของมาแล้ว
สิ่งก่อสร้างมาแล้วนะครับผม
สั่งของมาแล้วนะจ๊ะ
โอ้โห
เขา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 
เอาให้ยังก่อน
เขาค่ะเขา
ได้ซ้ำนี่ป่ะพี่
นี่ละบ่ไอปีนี้ได้ดีละค่ะคือสิพ่อกินอยู่ดอกพ่อกินอยู่พ่อกินอยู่
เอฟซีมากอะพอได้กินเยอะดิ
ได้หลายเติบอยู่ เอฟซีมาพ่อเด็ดหนึ่งตอนรับ เอฟ ซี อยู่ดอกนะคะ
เอออันนี้ก็ไก่ชน
เบิ่งโครงการของคุณต่อมนะคะแฟนคุณนิรุยค่ะ
โครงการไก่ชนครับ
<laughs> โครงการไก่ชน
<laughs> ว้าวอะไรทำอะไรกันแล้วข้างหลังเนาะ ไปดูกันครับไปดูกันเรื่อยๆแล้วเดินไปดูกัน
นี่นะคะ เห็นไหมพี่น้อง แล้วเห็นไหม
เห็นอยู่ครับโอ้
กำลังถมที่กำลังถมดินนะคะเขาจากรถแมคโครมาเพิ่นก็จะจะมองหานันน้องยุ้ยจะขุดเป็นสระขุดเป็นสระแล้วการจะจะปลูกหญ้าปลูกหญ้าแล้วก็เอาน้ำที่สระไว้จะหดหญ้าหดหยังเนาะค่ะ
ขยายแลนด์มาร์คของบ้านสวนนิลุยครับตอนนี้ขยายพื้นที่ออกมานะฮะ
นี่ค่ะ มองนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นเพิ่นก็จะถมที่ถมที่ถมที่ฮอดประมาณพุ่นล่ะค่ะ ฮอดพุ่นละฮอดรถฮอดรถกระบะคันพุ่นละ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็จะเอาเพิ่นก็จะย้ายแบบว่าย้ายโรงสีข้าว
ไม่ว่าโล่งหรอกว่าเครื่องสีเขาซะตัวหน่อยๆมันไม่ใหญ่ไปเลยนะ
เออเอา ก็จะย้ายเครื่องสีขาวอยู่บ้านหลังในเนาะค่ะบ้านหลังเก่าก็จะย้ายโค้งโค้งหม่องไว้แล้วก็ย้ายเครื่องสีขาวมาไว้ไว้นี่นะคะแล้วน้องยุ้ยก็จะเฮ็ด คอกงัวหรือเปล่า
ฟาร์มวัวอาจจะเป็นฟาร์มวัว
จะเฮ็ดฟาร์มงัวฟาร์มงัวนิรุยนะคะ
เอ่อ
คือเพิ่นมีแผนไว้ว่าจะทำฟาร์มวัวนะคะจะเฮ็ดฟาร์มงัวให้พ่อแม่นค่ะ
จะเลี้ยงวัวเยอะอยู่นะอ่า
คือคุณพ่อผู้เฒ่าพี่น้องบ่อยากอยู่ซื่อๆเคยเฮ็ดเวียกเคยเฮ็ดงานแม่นบ่บ่ได้บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ บ่มีแนวเฮ็ดเดะบัดนี้อยากอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นิลุยก็เลยซื้องัวมาให้เลี้ยงพอได้มีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็จะถมที่แล้วก็เฮ็ดฟาร์มงัวเดี๋ยวจะพามาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่า จะเฮ็ดรูปร่างแนวใดแนวใดแนวใดนะคะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวไปพาไปดูใกล้ๆแล้วกันนะ
นะคะไปเบิ่งเพิ่นถมดินก่อนเนาะค่ะตอนนี้
โอเคครับผมไปดูไปดู ฮะ โอ้คนขับรถไถไหม โอ้คนขับรถไถก็พวกใหญ่แหละ โอ้ พ่อเถอะวะ เบิ้งพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้งคนขับรถไถ โอ้ พ่อเถอะวะ ลำสิ่งพี่น้องลำสิ่งครับ ก็จะขุดเป็นสาพี่น้องเนาะขุดเป็นสาครับขุดเป็นสา เออสิลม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  ลมดิไอ้ ลมบ่ โอ้ มัน โอ้น้ำมันก็นี่เนาะมันก็แห้งเว้ย
แห้งกว่านี้จักหน่อยก็ใครอยู่
<laughs> อันนี้คุณเป็นสาพี่น้องคุณเป็นสาครับ คุณสา คุณเป็นสาแล้วพี่น้องเนาะคุณสิสร้างแลนด์มาร์กอีกครับคุณนิรุยชาแนลกำลังจะสร้างแลนด์มาร์กอีกนะครับ โซเฟอร์โตจิ๋วพี่น้องโซเฟอร์โตจิ๋วลูกไส้ ลูกไส้แล้วแกโอ้ขับเป็นเบิร์ดนี่น่ะ ขับรถโจกกันไปเลยนี่หน่อย <laughs> แลนด์มาร์กนิรุยนะครับแลนด์มาร์กนิรุยครับผม รถดำเกือบล้มพี่น้องรถดำเกือบล้ม ก็คือตอนนี้ก็คือเทดินนะพี่น้องเนาะเทดินเทดินทุกกองนะเลยมาพี่ละหอดหอดรถหอดรถกระบะพี่ละพี่น้องเทดินมาเสมอเนาะครับเนาะไอ้ดินเสมอหอดรถกระบะพี่ละ อ่ามองมองนี่ที่เป็นไอ้ ที่เป็นสาครับเนาะโจกสา ปรับดิน โซเฟอร์โอ้ลูกไส้เป็นขนาดนี้พี่น้องนี่ โอ้โซเฟอร์ อายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับผมขับรถเป็นแล้ว รถแมคโครก็เป็นแล้วโอ้ ลงไฟเก่าไปเลยพี่น้อง ลมครับลมลมลม ลมมาแล้วตอนนี้ครับพี่น้องลมมาแล้ว โอ้ลม ลมครับพี่น้องลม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  โอ้คนขับ ตัวจิ๋วพี่น้อง โอ้ดินยุบครับ <laughs> โอ้แลนด์มาร์คคุณนิลุยพี่น้องแลนด์มาร์คคุณนิลุยนะครับผมขยายแลนด์มาร์คโอ้ยน้องเอาเอา โอ้ย ว่าคือเลยพี่น้องดินดินยุบครับผมดินยุบ ดินยุบพี่น้องว่าคือแล้ว ดินเริ่มยุบแล้วครับผมว่าคือแล้วครับผม โอ้คนขับคนขับคนขับอายุเท่าไหร่นะครับจะปีแล้วครับ สิบสองปีโอ้สิบสองปีครับไม่โคตรพี่น้องเอ้ย ผมยังดีดยางเลยสิบสองปีนะ <laughs> ยังเป่ายางเลย อ่าพี่น้องบัดพ่อมันขึ้นแล้วมัน จวดครับผมมัน เออ เอาเบิ้งมาครับมาเบิ้งทีมงานทีมงาน มักจกมักดันทีมงานเพิ่นมักจกมักดันเพิ่น เออพังครับพังแท้ โอ้พี่น้องเกือบล้มพี่น้องไปมาเบิ้งมาเบิ้งท่านนี้ครับพี่น้อง ทีมงานครับทีมงาน โอ้ลมกันพี่น้องลมลมปุ่นนะ โอ้ยดินมันก็พี่น้องลมมา แลนด์มาร์คนี่ลุยแล้วผมเดี๋ยวจะเราจะอัปเดตให้ดูเรื่อยพี่น้องเดี๋ยวจะอัปเดตในเบื้องเลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมที่มาถ่ายทำแล้วก็เป็นอ่าวันแรกที่ อ่าทางทีมงานเราโจกเพิ่นเลยมาเฮ็ดนะครับเนาะ เข้ากับสีมาพัฒนา เข้ากับสีมาอัดคลิปถ่ายคลิปอ่าอัปเดตให้เบื้องเรื่อยๆนะครับเนาะช่วงนี้คุณนี่ด้วยเพิ่นกับไปล่ำอยู่ช่วงนี้นะครับเนาะงานลำ อ่า อายุน้อยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
พาน้องไปโลหายังไง
หาทางหาทางไหมพี่น้อง หาทางไหมครับผมทางนี้ไม่ไหวแล้วทางนี้ ทางนี้ล่มมาแล้วครับผม ทางนี้รับน้ำหนักไปเลยอีกแล้วล่มมาแล้วเต็มที่แล้วครับเปิดทางทางไหมครับพี่น้อง เปิดทางไหมนะครับผม เพราะว่าปีนี้น้ำมันมามันฝนมันหลาเนาะพี่น้องเนาะฝนหลาบัน ถ้าผมผมไปเกี่ยวเขากับน้ำเองเปียงอยู่ให้หน้าผู้ใดก็ได้
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเฮาก็พามาเบิ่งข่าวๆสำหรับโครงการใหม่ของนิลุยเนาะค่ะเนาะคือก็จะเฮ็ดเป็น
แลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์คเป็นหม้องไว้ข้าวก็จะเฮ็ดหม้องไว้ไว้เอาข้าวมาไว้เฮ็ดเล้าน้อยๆไว้ข้าวแล้วก็เอาเครื่องสีข้าวมาไว้แล้วก็เฮ็ดเป็นฟาร์มงัวนิลุยเนาะค่ะต่อไปก็จะมีโครงการแว่วๆได้ยินนิลุยเว้าอยู่ว่าจะมีโครงการทำแลนด์มาร์คนิลุยชาแนลคือจะเฮ็ดบ้านพักไว้ท่าต้อนรับ เอฟ ซี ที่จะมาเยี่ยมมาเยียนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวหาเราเนาะ
แม่ค่ะสำหรับใครที่จะมาเยี่ยมมายามมาเล่นบ้านสวนนิลุยคือจะบ่ต้องไปเช่าห้องพักนะคะ คือเราก็จะมีห้องพักให้สำหรับให้เช่านะคะ
ครับผม
ค่อยจะได้อยู่บ้านสวนนิลุยแบบลิ้มลองรสชาติแบบชีวิตบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังใหญ่แล้วลืมโอ้ยคือเว้าพันอยู่พันกัน <laughs> อย่าลืม
ไม่มีนะไม่มีใหญ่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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง
ไม่เอฟ ซี เลย เอฟ ซี เข้าใจอยู่เพราะว่าเราเพิ่งกลับมาจากเกี่ยวข้าวเราไม่ได้ถ่ายคลิปนาน
แม่พี่น้องก็จะจะบอกติดขัดแหน่จักหน่อยก็ขออภัยนะคะ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาว์แฟนเพจด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ